จากเรื่องที่เศร้าสลดเสียใจนะคะ ก็มาถึงเรื่องที่จะต้องแสดงความยินดีเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าการเปิดการศึกษาในช่วงปีการศึกษาใหม่นะคะ ก็ถือเป็นการเริ่มต้นใหม่ของน้องๆนักเรียนนักศึกษารวมถึงผู้ปกครองด้วยค่ะ พากันไปที่จังหวัดขอนแก่นกันค่ะคุณผู้ชม วิทยาลัยเทคนิคขอนแก่นค่ะ จัดกิจกรรมปฐมนิเทศและประชุมผู้ปกครองนักศึกษาใหม่ระดับปวชและปวสชั้นปีที่หนึ่งค่ะ เพื่อสร้างความเข้าใจในการเรียนการสอนและกฎระเบียบของวิทยาลัยค่ะ นายสิทธิศักดิ์เพิ่มพูนผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคขอนแก่นเป็นประธานในการปฐมนิเทศและประชุมผู้ปกครองวิทยาลัยเทคนิคขอนแก่นโดยจัดขึ้นที่ขอนแก่นฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นโดยมีผู้ปกครองนักเรียนผู้บริหารสถานศึกษาและรับบุคลากรทางการศึกษาร่วมกิจกรรมประมาณ สามพัน คน ทั้งนี้นะคะก็เพื่อให้ผู้ปกครองและนักเรียนที่เข้าใหม่ได้เข้าใจแนวทางและสร้างความเข้าใจในการจัดการเรียนการสอนเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ระบบการเรียนการสอนรวมถึงเข้าใจกฎระเบียบและสร้างภาคีเครือข่ายของโรงเรียนทั้งนี้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิทยาลัยเทคนิคขอนแก่นมีนักศึกษาระดับปวชชั้นปีที่หนึ่งจำนวน หกร้อยห้าสิบ คนและนักศึกษาชั้นปวสชั้นปีที่หนึ่งจำนวน เก้าร้อยห้าสิบ คนค่ะ
ทางด้านของนายสิทธิศักดิ์เพิ่มพูนผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคขอนแก่นนะคะ ก็ได้ให้โอวาทแก่นักศึกษาใหม่ว่า ขอให้น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระชิว ขออภัยค่ะ ขอให้น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว คือมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี ขอให้นักศึกษาทุกคนตั้งใจเรียนรู้ด้านวิชาชีพช่างค่ะ ปัจจุบันก็พบว่าตลาดแรงงานเนี่ยมีความต้องการสูง ขอให้พัฒนาตนเองควบคู่ไปด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าเป็นการเปิดปฐมนิเทศแล้วก็พบปะผู้ปกครองที่ ใหญ่เลยนะคะ
ใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าทั้งหมดแล้วนะคะก็เกือบสามพัน
<chuckles> ค่ะ
คนด้วยกันนะคะสำหรับนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะคะทั้งปวช
อืม
แล้วก็ปวสนะคะ โดยอย่างที่ น้องน้ำฝนบอกเลยค่ะว่า วิชาช่างนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายงานนะคะที่ตอนนี้ตลาดแรงงานต้องการมากนะคะและน้องๆกลุ่มนี้นะคะในอนาคตก็จะเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญนะคะในการขับเคลื่อนเรื่องของเศรษฐกิจบ้านเรานะคะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เห็นอย่างนี้นะคะไม่แน่นะคะต่อไปก็เป็นผู้ประกอบการก็มีนะคะบางคนก็ได้ไปทำงานอยู่ต่างประเทศด้วยนะคะเพราะว่า
<chuckles> ใช่เป็นเจ้าของกิจการ อา
เรื่องของแรงงานที่เกี่ยวข้องกับทักษะวิชาชีพโดยเฉพาะเนี่ยต้องการทั่วโลกเลย
ใช่ค่ะ แรงงานไทยเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแรงงานที่ละเอียดรอบคอบฝีมือดี
ใช่แล้วอืม ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นทั่วประเทศทั่วโลกเนี่ยต้องการฝีมือของแรงงานไทยนะคะ
ค่ะก็ให้น้องๆตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็ที่สำคัญเป็นเด็กดีให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
ค่ะ